สวัสดีครับ
คุณครู
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครูกี้
วันนี้
วันนี้นักเรียนจะมาทำการบ้าน
นักเรียนชื่ออะไรครับ
น้องปุณ
โอเค นามสกุลครับ นามสกุลอะไรครับ ปุณ
น้องอั่งเปา
ปุณอัก
คะละอุยิน
เนี่ยนะครับ อ้าว
เขียนชื่ออั่งเปา
เขียนชื่อนี้ นี่เขียนตรงนี้
ไม่เขียนให้หน่อย
เขียนเลย เดี๋ยวจะบอกเป็นภาษาอังกฤษ
เขียนให้หน่อย ไม่เขียนให้หน่อย
มานั่งลงดีๆ เขียนเองตรงนี้ ปุณ P U
น้องเขียนเลยไม่ทัน
N
เขียนเลยไม่ทันจะพูดเร็ว
นี่ครับเขาเขียน นี่ครับเขาเขียนชื่อเขาครับ
PUN PUN
อ่านว่า
น้องปรึน
โอเค นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เขาบอกว่า
อ่านสิ
หน้าแรก ให้กากบาทภาพที่ใหญ่ที่สุด ข้อ1 อันไหนใหญ่สุด ให้กากบาทภาพที่ใหญ่ที่สุด เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวผีเสื้อเนี่ย ผีเสื้อภาษาอังกฤษเรียกว่า
บัตเตอร์ไฟนี่ใหญ่สุด
กากบาท ข้อที่2 อันไหนใหญ่สุด เครื่องบินเนี้ย
นี่
โอเค กากบาท อันนี้คือ P pen อันไหนใหญ่สุด
ดินสอ
ข้อ4 ไหนใหญ่สุด กากบาทไว้ เดี๋ยวจะตรวจ ข้อ5 หมวก ไหนใหญ่สุด บาอะไร
บานาน่า นี่
โอเค
อันนี้ใหญ่สุด ตรวจ
ไหนดูก่อน
ไม่ต้องถ่ายคลิป
เดี๋ยวตรวจก่อน ตรวจก่อนครับ ใหญ่สุด ข้อที่1ที่2 ใหญ่สุด ข้อที่3 นี่ใหญ่ที่สุด
ที่สี
อ๋อ
่ ถูกหมด
ถูกหมดเล
ให้ดาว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 
ย ให้ดาว กี่ดาวนะ
สี่ดาว
4 ดาวเหรอ โอเค
1 2 3 4
โอเค
เย้ไม่มีเลย
อันนี้เขาบอกว่า
เขียนหมด
ให้กากบาททับภาพที่มีทิศทางกับช่องหน้า อ้าว ข้อ1 ดูนะ เดี๋ยวจะสอน อันนี้คือม้าลาย ม้าลายตัวเนี้ย 3 ตัวเนี้ย ตัวไหนหันเหมือนตัวนี้ ตัวไหนหันเหมือนตัวนี้ ตัวไหนที่หันหน้าเหมือนตัวนี้ อันไหนที่มัน same same
ไม่มี
ตัวไหนนะ
มันหันตรงนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
อันไหนที่หันหน้าเหมือนตัวนี้ สามตัวเนี้ยหันไหนที่หันเหมือนกัน อันไหน same same
ไม่มีเซม
ดูดีๆอันไหนที่เหมือนตัวนี้
มันหันหน้าเข้ากัน แล้วก็
อันไหนที่เหมือนสามตัวเนี้ย อันไหนเหมือนตัวนี้
ตัวนี้
อันไหนเหมือนตัวนี้
ตัวนี้
เนี่ยสามอันเนี้ย อันไหนเหมือนตัวนี้
อันนี้
ดูดีๆ
เห็นแล้ว
มันจะเหมือนกันได้ยังไงในเมื่อมันหันหน้าไปคนละอัน
ไม่
เนี่ยสามตัวเนี้ย อันไหนเหมือนตัวนี้
ไม่มี
อ่ะ น้องเปายังไม่เข้าใจคำถาม สามอันเนี้ยยางลบ อันไหนเหมือนอันนี้ อันไหน same same อันไหน อันไหน
ไม่มีเลย
น้องเปายังแยกไม่ออก อ่ะ ดู ให้ดู นี่คือมะละกอ อันไหนเหมือนมะละสามอันเนี้ย อันไหนเหมือนรูปนี้
อันนี้
อ่ะ นี่ไงก็เข้าใจเริ่มเข้าใจแล้วอ่ะกากบาท กากบาท อันไหนที่ same same อ่ะ กากบาท
มันเริ่มจะไม่มีหมึกแล้ว
นี่น้องทำตรงๆสิ และอันนี้ สามอันเนี้ย อันไหนเหมือนอันนี้ ดูดีๆ อันไหนเหมือน อันไหนเหมือน
มันบังนะน้อง
มันบังก็เอามือปิดไว้สิ อันไหนเหมือน
ไม่เจอ เลย
กำลังสับสนอยู่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวสอนใหม่ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย ส่งจูบ จุ๊บ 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 ปิดคลิปยังไง ดูสิ ไม่ได้ไปโรงเรียนนาน เอาไปแล้วครับ สวัสดีครับ